วัสดีจ้าเพื่อนๆ เช้านี้ที่โคราช เมื่อคืนฝน แรงมากเลยกุหลาบดูสิช่อ ช่อแดง เนี่ย ดอกนี้ไปแล้วหัก ดู โอ้ย หักแล้วก็ต้องตัดเขาทิ้ง เนี่ยค่ะ เสียดายจังเลยเนี่ยดอกนี้ ก้านเขาหัก หัก นี่ก็หัก โอ้ทำไมอย่างนั้นเนี่ยหักเยอะเลย นี่ค่ะ โดนน้ำฝน หมดเลย นะคะ กุหลาบกำลังบาน อันนี้สูงเกินไป เราตัด ดอกเขาออก เขาออกดอกแล้ว เนี่ยเราต้องตัดออกเลย นี่กำลังดอก อันนี้ก็แก่เก่าแล้ว นี่ค่ะดอกไหม้ดอกช้ำหมดเลย ยายก็ เอาออกเลยค่ะ ไม่ต้องไปเสียดายละดู หมดเลย นี่ค่ะ โดน นี่กำลังงามยายแยกยายแยกไว้ ดอกช้ำหมดเลย โอ้โดนโดนใบร่วง เนี่ย เขา โดนฝน ยายย้ายมาจากฝั่งนู้น ย้ายมาจากฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมี เดี๋ยวจะย้ายไปนี่ค่ะ อรุณเบิกฟ้าแต่ก่อนเขาจะอยู่ตรงนี้กุหลาบและยายเอาออก ขอบคุณนะคะที่รับชม บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้าให้ชมอรุณเบิกฟ้า สีแดงของยายเนี่ยค่ะ เช้านี้ถือว่าส่งงานนะจ้า